ป้อนผลไม้ออเดอร์จากคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่มากๆ เลยนะคะ แวะเข้ามาเอ็นดูนะคะ ป้อนผลไม้นะคะ แบ่งไว้ให้กับคุณตาพลายแก้วนะคะ คุณแม่ เชือกนี้เลยนะคะ คุณตาพลายแก้ว อายุ 72 ปีนะคะ ตาบอดฝั่งด้านซ้ายนะคะ หนึ่งข้าง ขอบพระคุณคุณแม่จ๋ามากๆ ค่ะ ขอบารมีพระครูประกำช้าง บารมีคชสาร บารมีคุณตาพลายแก้วปกปักรักษาคุ้มครอง คุณแม่และครอบครัวนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยนะคะ คุณแม่จ๋า เดินทางไปที่แห่งหนใดก็ขอให้คุณแม่ปลอดภัยทุกๆ เส้นทางนะคะ สาธุ ตาจ๋าทานให้อร่อยเลยนะคะ หวานชื่นใจนะคะ คุณแม่ มีทั้งแตงกวา แตงโม กล้วยหอมนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ มีข้าวโพดด้วยนะคะ ดูโชว์ขาที่ห้าด้วยนะคะ คุณแม่ <laughs> โชว์ขาที่ห้ายืนทานผลไม้อร่อยเลย หวานชื่นใจนะคะ เมนูสุดโปรดนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จ๋ามากๆ เลยนะคะ ในวันที่เงียบเหงานะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่จ๋าที่แวะเข้ามาเอ็นดูนะคะ เคี้ยว เคี้ยวใหญ่เลยนะคะ หวานชื่นใจ เป็นเมนูสุดโปรดเลยนะคะ คุณแม่ ค่อยๆ หยิบ ค่อยๆ เคี้ยว ตาจ๋าอร่อยไหม หวานชื่นใจเลย ชอบมากเลยถ้าเป็นของโปรดนะคะ โอ้โห เมื่อยขา เมื่อยขาหลังนะคะ ตาจ๋าเมื่อยขาหลังเหรอ มีต้นไม้ มีเสาไม้นะคะ คุณแม่อยู่ด้านหลังคุณตานะคะ เวลาเมื่อยคุณตาก็จะเอนแล้วก็จะพิงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวให้คุณตาทานไปเรื่อยๆ นะคะ ยังเหลือนะคะ ยังเหลือ ยังเหลือเยอะเลย ตาจ๋า ค่อยหยิบค่อยเคี้ยว ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่